อย่าง Bitkub เนี่ยแรงผลักดันตอนแรกคือ เราต้องสร้างยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยให้ได้ ให้บอกชาวโลกว่าคนไทยก็เก่ง ที่มาดูถูกคนไทยว่าตลาดเล็กเกินไปยังไงก็ไม่มียูนิคอร์นหรอกใช่ไหมครับสามารถไม่สามารถมีเทคโนโลยี company ของตัวเองได้ เราก็อยากจะพิสูจน์ให้กับคนทั้งโลกเห็นว่าคนไทยก็ทำได้ เราก็เก่ง เราก็สามารถที่จะไปยืนที่ดาวอสที่ World Economic Forum ที่เวทีของโลกขึ้นไปพูดไม่ต่างอะไรกับคนผิวขาว อันนี้ก็เป็นแรงผลักดันอีกอันหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ทำให้เราอยากที่จะยอมแพ้
ในวันนี้ ท๊อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ไม่ได้ถูกจดจำในฐานะเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทสตาร์ทอัพในระดับยูนิคอร์นเท่านั้น แต่ยังได้รับการยอมรับในระดับผู้บุกเบิกธุรกิจซื้อขายบิตคอยน์ในเมืองไทยเมื่อ แปด ปีก่อน แม้ต้องเจอเจอบททดสอบสุดหฤโหดมากมาย แต่หลายจุดเปลี่ยนไม่ว่าจะดีหรือร้ายก็ทำให้เกิดการเรียนรู้ที่เสริมสร้าง skill ต่างๆให้กับชีวิต
ก็จริงๆเมื่อก่อนผมเป็นเด็ก ค่อนข้างจะเป็นเด็กเกเรแล้วก็เป็นเด็ก เล่นกีฬา เป็นเด็กเล่นกีฬาเป็นหลักไม่ค่อยตั้งใจเรียนไม่ไม่เคยอ่านหนังสือสอบเลยใช่ไหมครับแล้วก็ พอโตขึ้นหน่อยก็เริ่มที่จะชกต่อยกับเพื่อนเกเริ่มเกเรนะครับมีช่วงหนึ่งที่ ถือว่าหนักหนักที่สุดสำหรับวัยเด็กก็คือช่วงที่ชกต่อยกับเพื่อนแล้ว ทำเพื่อนแขนหักใช่ไหมครับแล้วก็ถูกอาจารย์ใหญ่เรียกเข้าไปเรียกผู้ปกครองเข้าไปด้วย ตอนนั้นเกือบจะโดนไล่ออกจากโรงเรียน ตอนนั้นก็หนักมากใช่ไหมถือว่าเป็นจุดเปลี่ยน ทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องต้องกัดฟันส่งไปเรียนที่นิวซีแลนด์
การไปเรียนที่นิวซีแลนด์เป็นการเปลี่ยนแปลงแค่ภายนอก เปลี่ยนที่อยู่อาศัย สถานที่เรียน แต่ท๊อปก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนที่แล้วๆมา จนกระทั่งเขาจบ high school ด้วยเกรดเฉลี่ยที่ไม่สู้ดีนัก เมื่อกลับมาเมืองไทยก็ไม่สามารถเข้าศึกษาในมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการได้ จากเหตุการณ์ครั้งนั้น ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญ เป็นปมในใจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากภายใน ที่ทำให้เขา มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองเพื่อเป็นคนใหม่
ปีแรกเลยครับ ปีหนึ่งเลย คือเป็นเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เดินเข้าห้องสมุด เพิ่งรู้ว่าห้องสมุดหน้าตาเป็นยังไงก็มหาลัยปีหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะอ่านหนังสือ ตอนนั้นเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ พอเราประสบปุ๊บเรามีปมในใจปุ๊บเลยจะแก้ปมในใจเนี่ยพอเราตั้งเป้าหมายว่าเราต้องเข้ามหาลัยดีๆให้ได้ฮะ ผมเป้าหมายเปลี่ยนนะครับ จากอยากจะเป็นนักฟุตบอลกลายเป็นเข้ามหาลัยดีๆให้ได้เนี่ยเปลี่ยนหมดเลยครับทุกการตัดสินใจในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่คบ ก็จะเป็นเพื่อนที่เป็นเด็กเรียนทั้งหมดเลย นะครับ ความสนใจเรื่องอื่น activity ต่างๆเนี่ยก็กลายเป็นเข้าห้องสมุดตั้งใจทำการบ้าน เข้าห้องเรียนตลอดใช่ไหมครับทุกทุกเลคเชอร์ไปหมดใช่ไหมครับ วันหยุดก็ไม่กลับบ้าน holiday คริสต์มาสอะไรก็นั่งอ่านหนังสือ เจ็ด วันต่อสัปดาห์วันละ สิบสอง สิบสอง สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน จนสุดท้ายก็จบมาก็ได้ นะครับเกียรตินิยมเหรียญทองเหรียญทอง แล้วก็เข้าไปเรียนต่อที่ที่ออกซฟอร์ดได้
ขณะที่ศึกษาระดับปริญญาโทที่ออกฟอร์ดในด้านเศรษฐศาสตร์เป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสเป็นอย่างมาก เพราะแม้ว่าท๊อปได้ทุ่มเทให้กับการศึกษาเล่าเรียนอย่างเต็มที่ กลับจบออกมาในแบบที่เรียกว่าเส้นยาแดงผ่าแปด แต่เมื่อมองย้อนกลับไป เขากลับพบสิ่งที่ล้ำค่าที่เปรียบได้ดังวิชาแห่งชีวิต ที่เป็น skill ติดตัวเขามาจนถึงทุกวันนี้
ที่จบมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้ความรู้อะไรเลยในห้องในในมหาลัย เพราะโลกมันเปลี่ยนเร็วมาก ใช่ไหมครับสิ่งที่ผมเรียนเนี่ยมันก็ advance เกินไปมันเป็นทฤษฎีเป็นหลัก มันคืนคุณครูหมดแล้ว แต่สิ่งที่ได้จริงๆเนี่ยคือ skill ก็คือ skill แรกคือความอดทน ต้องอดทนมากกว่าคนทั่วไปถูกไหมครับ เพราะว่า ห้า ปีอยู่ในห้องสมุด เจ็ด วัน อ่านหนังสือ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงทุกวันอย่างเงี้ยครับ เสาร์คริสต์มาสก็ไม่กลับบ้านไปเจอหน้าครอบครัวช่วงที่อบอุ่นที่สุดของปีก็ไม่ได้กลับไปเจอ เราเลือกที่จะอดทนแล้วก็ skill ที่สองคือเสียสละ เสียสละสิ่งที่เราคิดว่าสำคัญในยุคนั้น ตอนนั้นก็แตกหนุ่มครับ เราก็อยากจะไปมีแฟนกับเขาบ้าง อยากจะไปปาร์ตี้เหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่เราก็เลือกที่จะรู้ว่าอันไหนสำคัญอันไหนไม่สำคัญ แล้วพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย เราก็เลยต้องเสียสละอย่างอื่นที่เราก็คิดว่าสำคัญในยุคนั้น แต่เพื่อให้ได้เป้าหมายที่เราวางไว้ และ skill ที่ สาม ที่ผมได้ที่อังกฤษก็คือวิธีการเรียนการสอนของเขาเนี่ยคือสอนที่สอนให้เด็กค้นคว้าสอนตัวเองให้เป็น ไม่ใช่ระบบ spoon fed ไม่ใช่บอกว่าไปอ่านหน้านี้มาทำสอบได้แน่นอน ใช่ไหมครับไปจำอันนี้มาไม่ใช่ระบบความจำด้วยที่ออกซฟอร์ดนี่คือเปิดเลย ยี่สิบ ปีข้อข้อสอบไม่เคยซ้ำยี่สิบ ปีติดกัน คุณต้องเข้าใจลึกซึ้งจริงๆ แล้ว apply กับ case scenario ต่างๆ ได้ ข้อเสียคือเราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลย มันแต่พอมองระยะยาวพอจบมาเนี่ยมันมันเป็นข้อดี เพราะว่าเราอยู่ในโลกที่ ที่สิ่งที่อยู่ในมหาลัยมันไม่ได้ตรงขนาดนั้นแล้วใช่ไหมครับ skill set ต่างๆ ที่ต้องใช้เวลา ห้าสิบ ปีกว่าจะเปลี่ยน textbook ทีกว่าจะมี skill set ที่ตรงกับตลาดได้มันไม่ได้อยู่ในยุคนั้นแล้ว ยุคยุคนี้จะเรียนอะไรก็ได้เรียนไปเรียนไปเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้อยู่ดีในมหาลัย สิ่งที่ได้ใช้จริงๆ คือ skill ในการสอนตัวเอง ในการไม่หยุดการเรียนรู้ ในการสอน skill set ใหม่ๆ เรียนรู้ตลอดเวลานี่สำคัญที่สุด
หลังจบการศึกษาระดับปริญญาโท ท๊อปก็ตัดสินใจไปทำงานหาประสบการณ์ที่ประเทศจีนและสหรัฐ โดยช่วงเวลาดังกล่าว เขาก็เริ่มสนใจธุรกิจที่เกี่ยวกับบิตคอยน์และได้ศึกษาหาความรู้ด้านนี้อย่างจริงจัง แม้ในเวลานั้นหลายคนจะมองว่าเป็นหนทางที่ค่อนข้างสุ่มเสี่ยง แต่สำหรับท๊อปแล้ว เขากลับมองเห็นโอกาส และคิดว่ามันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของระบบการเงินโลก
การที่เราจะประสบความสำเร็จเกินค่าเฉลี่ยได้นี่ครับ เราต้องเป็นคนส่วนน้อย ที่ถูกมากๆมากๆเลยกับอะไรบางอย่างที่คนส่วนใหญ่ผิดมาก เพราะผลลัพธ์มันจะแตกต่างแบบมหาศาลใช่ไหมครับ มันคือ relative ratio supply demand ที่จำนวน supply มันน้อยมาก ๆ แต่ดันเป็น demand ที่โตแบบมหาศาล เพราะว่าเราเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมาก ๆ ที่เป็นทิศทางของโลกบิลเกตส์สตีฟจ็อบส์เหตุผลที่เขาประสบความสำเร็จมาก ๆ เลย เพราะเขาไม่ใช่เป็นคนส่วนมากที่เชื่อที่เห็นเหมือนกันว่าคอมพิวเตอร์จะมาเปลี่ยนแปลงโลกเขาเป็นคนส่วนน้อยมาก ๆ ในยุคเขา ที่เชื่อมั่นว่าสองคนเนี่ยสร้าง operating system ขึ้นมาให้กับโลกอะครับสตีฟจ็อบส์กับบิลเกตสตีฟจ็อบส์กับบิลเกตก็ประสบความสำเร็จในยุคเขา พอมายุคเจฟเบโซสมาร์คซักเคอร์เบิร์กใช่ไหมครับแลร์รี่เพจเขาเป็นกลุ่มคนที่เชื่อมั่นในอินเทอร์เน็ตมากๆมากๆเลยที่ออกมาจากงานประจำเงินเดือนหลายแสนมาขายหนังสือกระดาษในอินเทอร์เน็ต ยุคนั้นคนรัฐบาลก็ออกมาบอกว่า คนคนหนึ่งจะมาสร้างอินเทอร์เน็ตมันเป็นไม่ได้มันไม่ได้เด็ดขาดไอเดียนี้ใช่ไหมครับรัฐบาลต้องเป็นคนเดียวที่ channel through information ให้กับประชาชนเท่านั้น คนอื่นมาสร้างเว็บไซต์ของตัวเองไม่ได้ใช่ไหมครับตอนนั้นคนก็ออกมาต่อต้านอินเทอร์เน็ต แล้วคนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยไม่เห็นอนาคตกับอินเทอร์เน็ต แต่สังเกตนะครับว่าใครที่ยืนระยะได้ และเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกมากๆเนี่ยประสบความสำเร็จแบบมหาศาลมากกว่าค่าเฉลี่ยเกินค่าเฉลี่ยแบบทุกคน หลายๆคนที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่ในวงการอินเทอร์เน็ตอย่างน้อย ยี่สิบ ปีเนี่ยจะทำอะไรก็ได้ขอให้อยู่ใน wave ที่มันเป็น direction ของโลกเนี่ยโอกาสที่ประสบความสำเร็จสูงมากๆแต่ถ้าใครที่ออกมาก่อนยอมแพ้ก่อนเนี่ยก็จะไม่ได้โอกาสนั้น
เมื่อกลับมาเมืองไทย ท๊อปก็ได้เปิดบริษัทสตาร์ทอัพให้บริการซื้อขายบิตคอยน์ผ่านระบบออนไลน์ ในขณะที่มีอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี
ก็เลยเริ่มบริษัทจากชั้นลอยที่ร้านขายเสื้อผ้าที่ประตูน้ำของของคุณพ่อคุณแม่ เพื่อที่จะเปิดบริษัทก็มีแค่ทั้งตัวมีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวครับที่ใช้เขียนวิทยาวิทยานิพนธ์ตอนนั้น ก็เป็นช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ก็เริ่มเครียดแล้วว่าลูกชายทำไมจบมหาลัยระดับโลกใช่ไหมครับเพื่อนๆมีเงินเดือนหลายแสนทำไมลูกชายมานั่งทำอะไรก็ไม่รู้ที่เรียกว่าบิตคอยน์ไม่เคยได้ยินมาก่อน เปิดร้านขายเสื้อผ้ามาก็เห็นลูกชายจ้องอยู่หน้าคอม ปิดร้านก็เห็นนั่งจ้องอยู่หน้าคอม วันรุ่งขึ้นมาเปิดร้านก็เห็นนั่งจ้องอยู่หน้าคอม เป็นอย่างนี้สิบเดือน ไม่ออกสังคมไม่คุยกับใคร เก็บเงินทุกบาททุกสตางค์ทำทุกอย่างเอง เป็นช่วงที่เป็นสิบเดือนแรกที่ทรมานมากใช่ไหมครับ ต้องทำ operation accounting marketing เนี่ยครับทุกอย่างเองหมดเลย เพื่อที่จะเก็บเงินทุกบาททุกสตางค์เพื่อที่จะมามาขยายทีมทำไปสักพักก็ผมจำได้แม่นเลยครับ ปี สองพันสิบสี่ พอเริ่มเข้าปี สองพันสิบสี่ ปุ๊บ แบงก์ชาติก็เขียนจดหมายนะครับเตือนแบงก์พาณิชย์ทั้งประเทศบิตคอยน์อาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ มูลค่าอาจจะเหลือศูนย์ได้ไม่นานอย่าเข้าไปยุ่ง พอคุณพ่อเห็นจดหมายก็ เริ่มทะเลาะกับเรา ส่งเรียนขนาดนี้ทำสิ่งที่แบงก์ชาติเตือนว่าอย่าเข้าไปยุ่ง ให้ อยากจะให้ล้มเลิก เราก็ดื้อเราก็ชอบพอมีเป้าหมายปุ๊บเราก็ชอบทำให้มันได้ใช่ไหมไม่ไม่อยากจะล้มเลิก
ถึงจะต้องประสบกับอุปสรรคมากมาย แต่ท๊อปก็มั่นใจว่าเขามาถูกทางแล้ว แม้จะเป็นเส้นทางที่ขรุขระเต็มไปด้วยขวากหนาม แต่ในที่สุดท๊อปก็พิสูจน์ตัวเองได้สำเร็จก่อนจะขายกิจการให้บริษัทสตาร์ทอัพยักษ์ใหญ่จากอินโดนีเซีย ต่อมาท๊อปก็เปิดบริษัท Bitkub ขึ้น ที่สร้างปรากฏการณ์เติบโตแบบก้าวกระโดดในช่วงเวลาไม่นานนัก
จริงๆ ตอนนี้ Bitkub ก็มีทั้งหมด เก้า บริษัทแล้ว มีพนักงานทั้งหมด สองพัน คนแล้วนะครับแล้วก็เรา position ตัวเองว่าเรากำลังจะวางรากฐานเป็น Digital Infrastructure ให้กับประเทศไทย ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามจะวางนะครับ Bitkub ให้เป็นรากฐาน เป็นแรงกำลังที่สำคัญเพื่อที่จะปลดล็อกเศรษฐกิจดิจิทัลให้กับประเทศไทยนะครับก็ ตอนนี้ Bitkub ก็ค่อนข้างจะนะครับเป็นแรงกำลังนะครับที่สำคัญเพื่อที่จะให้เมืองไทยเนี่ยปรับตัวได้ไปไปกับโลกดิจิทัลให้ได้ ช่วงบริษัทแรกก็คือเป้าหมายเดียวคือพิสูจน์ ให้คนที่ไม่เข้าใจเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยครับ ว่าคนส่วนใหญ่ผิด เราเป็นคนส่วนน้อยที่ถูกนะครับวันนี้ก็เป็นแรงผลักดันในบริษัทแรก อย่าง Bitkub เนี่ยแรงผลักดันตอนแรกคือ เราต้องสร้างยูนิคอร์นตัวแรกของประเทศไทยให้ได้ ให้บอกชาวโลกว่าคนไทยก็เก่ง ที่มาดูถูกคนไทยว่าตลาดเล็กเกินไปยังไงก็ไม่มียูนิคอร์นหรอกนะครับสามารถไม่สามารถมีเทคโนโลยี company ของตัวเองได้ เราก็อยากจะพิสูจน์ให้กับคนทั้งโลกเห็นว่าคนไทยก็ทำได้ เราก็เก่ง เราก็สามารถที่จะไปยืนที่ดาวอสที่ World Economic Forum ที่เวทีของโลกขึ้นไปพูด ไม่ต่างอะไรกับคนผิวขาวใช่ไหมครับได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นแรงผลักดันอีกอันหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ทำให้เราอยากที่จะยอมแพ้นะครับ
และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของท๊อปจิรายุส ทรัพย์ศรีโสภา ในการบุกเบิกธุรกิจแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลในประเทศไทย ที่ต้องพบกับบททดสอบต่างๆ มากมาย โดยสุดท้ายนี้ ท๊อปได้กล่าวถึง เอ คิว skill ที่สำคัญยิ่งในโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในทุกวันนี้
เอ คิว เนี่ยครับมันเป็น skill set ที่สำคัญมากของโลกอนาคต ไม่ใช่แค่ผู้นำอย่างเดียว เอ คิว เนี่ยย่อมาจาก Adaptive Quotient นะครับไม่ใช่ ไอ คิว หรือ อี คิว ที่จะประสบความสำเร็จอีกต่อไป ในอนาคตคือความสามารถในการปรับตัวมากกว่า ที่จะต้อง unlearn สิ่งเก่าๆ แล้วก็ relearn สิ่งใหม่ๆ เพราะว่าโลกเราอยู่ในโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปใน rate ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยในอนาคต คนที่ไม่ยึดติดกับความสำเร็จเก่าๆใช่ไหมครับเรียนรู้ตลอดเวลานะครับกล้าที่จะมาศึกษา assumption ใหม่ๆ หรือสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะได้เห็นถึงโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเป็น skill ที่ผมคิดว่าทุกคนจำเป็นต้องมีในอนาคต โดยเฉพาะทุกคนที่ อยู่ในวัยทำงาน ไม่ใช่แค่เด็กม หก ที่จะเข้ามหาลัยที่จะต้องเรียนอะไรไม่ใช่นะครับ ทุกคนที่ทำงานไปแล้วสักพักหนึ่งเนี่ย อีกไม่นานก็จะต้อง reskill upskill ตัวเอง นะครับเพราะว่า เรากำลังอยู่ในโลกที่มันต้องขับเคลื่อนด้วย digital economy มากขึ้นเรื่อยๆทุกปี ฝั่งของ leader หรือผู้ประกอบการก็ต้องเข้ามาศึกษาโอกาสใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไป โอกาสทางโลกธุรกิจก็เปลี่ยนไป พฤติกรรมพฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนไป value ของลูกค้าก็เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่า เอ คิว เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วก็ไม่ได้สำคัญแค่ leader อย่างเดียว คือสำคัญกับทุกคนในองค์กร